สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสายตรงจากห้องข่าวนะคะ ซึ่งเป็นความร่วมมือของบริษัทขอนแก่นเคเบิลเน็ตเวิร์กจำกัด และก็ศูนย์ข่าวเครือเนชั่น โดยหนังสือพิมพ์คมชัดลึกค่ะ วันนี้วันอังคารนะคะ กลับมาพบกับดิฉันสุมาลีโพพยัคฆ์และก็คุณพรเทพพิมานสกุลวัฒน์ค่ะ
ครับผม
มาเจอกันอีกวันหนึ่งแล้ว
อีกวันหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้มีนัดสำคัญ
อือฮึ
จะคุยเรื่องคอนเสิร์ต
ใช่ค่ะ Love Music Festival นะคะที่ขอนแก่นฮักถึงแก่นแดนดนตรีรักนะคะ
ครับผม
ที่จังหวัดขอนแก่นของเรา วันนี้ดิฉันก็เลยใส่เสื้อให้เข้ากับเทศกาลความรักนิดนึง
ครับผม
อืม
คนมีความรักก็ต้องสีชมพูอะเนาะ
ใช่ค่ะโลกเป็นสีชมพู
ใช่ไหมครับ โลกเป็นสีชมพูนะครับ
เทศบาลนครขอนแก่นร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดต้อนรับวาเลนไทน์ปีนี้จัดเทศกาลดนตรีรักขอนแก่น Love Music Festival ฮักถึงแก่นแดนดนตรีรัก สองพันสิบสาม พบกับ สิบ ศิลปินกับ หนึ่งร้อย เพลงรักแบบ non-stop สิบ ชั่วโมงเต็ม สิบสี่ กุมภาพันธ์ สี่โมงเย็นถึงตีสอง ณ สวนประตูเมืองตรงข้างห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น งานนี้ชมฟรี ร่วมสนับสนุนความสุขโดย
กลับเข้ามาช่วงที่สองของรายการสายตรงจากห้องข่าวนะคะ อย่างที่บอกเอาไว้เมื่อตอนต้นรายการค่ะ
ครับ
วันนี้เราจะมีสัมภาษณ์พิเศษนะคะ เรียกว่าเจ้าพ่อโปรเจกต์จอมอีเวนต์เลยนะคะ
ครับ
ซึ่งทำให้งานในเมืองขอนแก่นหลายงานดังไปทั่วประเทศมาแล้วนะคะ แล้วก็
อืม
สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นี้ขอนแก่นแล้วก็จะมีงานใหญ่อีกงานหนึ่งก็คืองานขอนแก่น Love Music Festival นะคะรักถึงแก่นแดนดนตรีรัก
ใช่แล้วครับ
สองพันสิบสาม ซึ่งจะเป็นครั้งแรกที่เกิดปรากฏการณ์เกิดขึ้นแล้วก็อาจจะเป็นแบบนี้อีกได้หลายปีนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณธีรศักดิ์ทีฆายุพันธ์ นายกเทศมนตรีเทศบาลนครขอนแก่นมานั่งกับเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
ถ้าท่านผลักดันคนเข้าวงการโดยพี่เอสุภาชัยเขาจะกลัวมาก ว่าท่านโปรเจกต์เยอะมากนะครับ
ขนาดเอสุภชัยกลัวเลย
เออ เหรอฮะ
ใช่ขอนแก่น Love Music Festival อันนี้เนี่ยวัตถุประสงค์หรือว่าเอาแนวคิดนี้เนี่ยมาจากไหนครับท่านนายกครับ
ครับ ก็คงจะเริ่มจากแนวคิดที่เราอยากจะ
เทศบาลนครขอนแก่นร่วมกับองค์การบริ
ทำให้ขอนแก่นเนี่ยได้รับการกล่าวขาน
อืม
ค่ะ
แล้วก็คนพูดถึงที่อยากจะมาเที่ยวเมืองขอนแก่น
ครับ
เราก็เริ่มที่การประกาศว่าขอนแก่นเป็น Event City
ครับ
อืม
โดยเราสตาร์ทจากงานเข้าดาวเป็นต้นมา
ค่ะ
Event City ก็หมายถึงงานจัดเป็นเมืองเทศกาลเพื่อการท่องเที่ยวตลอดทั้ง
อืม ครับ
อือฮึ
ปีนะฮะ
ค่ะ
โดยโดยตอนที่เราเริ่ม <coughs> งานเขาดาวก็ได้รับความสำเร็จ
ค่ะ
ครับ
นะฮะแล้วก็เราก็เตรียมงานตลอดทั้งปีเอาไว้ หลังจากงานเขาดาวเสร็จเราก็เตรียมก็คืองานขอนแก่น Love Music Festival
ครับ
อ่า
คงไม่ใช่คงไม่ใช่เจตนาอยากจะจัดเพียงเพื่อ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 ให้ให้ให้คนมาแสดงความรักกัน
อืม
อืม
เท่านั้น
ค่ะ
เราอยากจะเป้าหมายเราคืออยากให้มีงานเทศกาลดนตรีดีๆ
อืม
นะครับขณะที่งานเทศกาลดนตรีทั่วประเทศก็มีกระจายไปหมดเรา
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
ก็เลือกธีมว่าขอนแก่นควรจะไปที่ธีมไหน
อืม
อืม
พอเดือนกุมภาเราคิดถึงวันวาเลนไทน์
ค่ะ
ครับ
เหตุผลหนึ่งก็คือเรามองว่าปัจจุบันเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ที่ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมักจะมักจะมองข้ามความรู้สึกและความต้องการของวัยรุ่น
ครับ
บอกว่าวัฒนธรรมของประเทศไทยไม่ไม่มีเทศกาลความรัก
อืม
อืม
ดังนั้นการที่เราจะปฏิเสธแล้วก็บอกปัดแล้วก็เดินคนละทาง
ค่ะ
สู้หันมาเผชิญความเป็นจริงแล้วก็ยอมรับว่านี่คือสิ่งที่ที่วัยรุ่นเขาต้องการ
ครับ
ค่ะ
อืม
การที่ที่มาพบกันแล้วก็มามาเรียนรู้ถึงวิธีคิดของวัยรุ่น
ครับ
แล้วก็ใช้โอกาสเนี้ยในการแทนที่จะปล่อยพอถึงคืนวาเลนไทน์แล้วปล่อยเขาไปจับเป็นคู่ๆไปอยู่ใน
อืม
อืม
มุมมืดๆเราให้เขามารวมกันดีกว่าในที่ส
ค่ะ อ่า
ว่างๆแล้วก็เตรียมสาระดีๆ
อือฮึ
ให้เขารับรู้ว่าความรักที่ฉลาดเป็นอย่างไร
ค่ะ
เทคนิคในการปฏิเสธเป็นอย่างไร
อืม
สุขภาวะในเรื่องความรักเป็นอย่างไร
ครับ
อืม
นะฮะปัจจุบันเนี่ยการแพร่เชื้อ เอช ไอ วี เป็นอย่างไร
ค่ะ
พยายามสอดแทรกสิ่งเหล่านี้ให้มันเนียนและพอจะรับกันได้ไม่
อืม ครับ
อืม
ดูเป็นการฝืนและการยัดเยียดจนเกินไป
ค่ะ
แต่ในพื้นที่ของเราเนี่ยฮักถึงแก่นก็คือมีสองนัยยะของของแก่น
อืม ครับ
แก่นแรกก็คือขอนแก่น
ค่ะ
แก่นที่สองคือแก่นสารของความรักไม่ได้
อือฮึ
อืม
พูดถึงเฉพาะความรักหนุ่มสาวเท่านั้นสิ่งที่อยากจะบอกมากกว่านั้นก็คือความรักของครอบครัว
ค่ะ
ความรักของพี่น้องความรักของของคนในชาติ
อืม ครับ
และความรักของหนุ่มสาว
อือฮึ
แม้กระทั่งความรักของหนุ่มสาวเราก็พูดถึงวงจรของความรักด้วยนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ว่าคงไม่ใช่แค่ แรกพบพบรักนะฮะ
พบรักไปรักกันไปไหนก็ไม่รู้อ่าฮะ
แล้วก็อกหักรักคุด อ่าหรือว่าพบรักแล้วก็สุขสมหวังในความรักอกหัก
อืม
ค่ะ
รักคุดแล้วก็บอกว่าวงจรความรักมันจบเพียงแค่นี้
อืม
อืม
บนความเป็นจริงสำหรับคนที่คิดไม่ได้คิดไม่ตกก็จะบอกว่ามันจบแล้วซึ่งทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
บนความเป็นจริงวงจรความรักก็คืออกหักรักคุดก็ยังก็ยังสามารถพบรักใหม่ได้อีก
อือฮึ
อืม
เป็นการให้กำลังใจเข้าไปด้วยให้เขาเรียนรู้ว่าชีวิตจริงมันจะต้องเดินหน้าต่อไป
ครับ
อืม
อืม
ดังนั้นพื้นที่พื้นที่ของเทศกาลดนตรีรักของเราตรงนี้
ครับ
ก็เป็นการบอกกล่าวบางสิ่งบางอย่างซึ่งมีสาระให้เขาได้รับรู้
อ
นะฮะ
อืม
ืม
ฮะ
ไม่ใช่เป็นเฉพาะการเอาดนตรีมาร้องเพลงรักให้ฟังเท่านั้นจะมีการสอดแทรกเนื้อหาว่า
ใช่ ใช่
รักอย่างไรรักให้เป็น
ใช่ครับ
รักอย่างไรรักอย่างรอบรู้
ใช่
อืม
นะคะเห็นบอกว่าจะมีลานกิจกรรมมากมายนี่มีอะไรบ้าง
ฮะก็จะมีลานพบฮักลานม่วนฮัก
ครับ
ทั้งหมดอีกสี่ลานแต่ว่าเนื้อหาหลักๆของสี่ลานนี้ก็คือจะมีพื้นที่ของสินค้าทำมือ
ครับ
ค่ะ
ครับ
โดยที่คู่รักสามารถประดิษฐ์สินค้าทำมือเพื่อฝากเป็นของที่แก่กันและกัน
อื
อืม
ม
มีมีจุดสำหรับถ่ายรูปเฉพาะเลยนะครับเป็นเป็นห้องสำหรับการถ่ายรูปเป็นคู่เป็นคู่ด้วย
ครับ ครับ
นะฮะ
อืม
แล้วก็ยังมีสินค้ามีพื้นที่จำหน่ายของที่ระลึก
ค่ะ
นะครับอาหารเครื่องดื่มกิมมิคเล็กน้อยที่ที่เก๋ไก๋
ครับ
อือ
อืม
ดนตรีเปิดหมวก
ค่ะ
อืม
มากกว่านั้นเราก็เพิ่มพื้นที่ให้ให้วงดนตรีพื้นพื้นของคนขอนแก่นเราเนี่ย
อือฮึ
ครับ
ซึ่งเป็นกลุ่มเยาวชนกลุ่มวัยรุ่นที่มีอนาคตเพื่อโปรโมทให้เขาสามารถที่จะไปไปต่อได้
ค่ะ
อืม
อืม
เราก็จะมีวงเฉาก๊วยอินดี้
ครับ
อือฮึ
นะครับเขาก็จะขึ้นมาเล่นก่อนเวลา
ครับ
นะฮะซึ่งก็เป็นทีมเด็กลูกหลานเมืองขอนแก่นนี่เอง
ครับ
นะฮะแล้วก็ดนตรีเปิดหมวกก็เป็นเราก็รวมเอากลุ่มที่มีความสามารถ
ค่ะ
อืม
นะครับมาแสดงอยู่ทั่วพื้นที่
ครับ
นะฮะแล้วก็ในส่วนของการเริ่มงานตั้งแต่สี่โมงเย็นก็จะมีกิจกรรมเหล่านี้เริ่มเริ่มไป
อื
อือฮึ
นะฮะ
ม
นั่นก็คือส่วนหนึ่งของการที่เราจะประกาศว่าเป็น Event City
ค่ะ
จริงๆแล้วมีกิจกรรมต่อเนื่องทั้งปี
อืม
อือฮึ
ครับ
นะครับต่อเนื่องทั้งปี
ค่ะ
ขออนุญาตยกตัวอย่างคร่าวๆนะฮะขณะนี้
ได้ค่ะเดือนมกรามีเขาดาวนะคะกุมภามีวาเลนไทน์
ฮะ ใช่และขณะนี้ก็เตรียมการในเดือนเมษาก็
ค่ะ อือฮึ
ครับ
คือช่วงสุดยอดสงกรานต์อีสาน
ค่ะ
อืม
เทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียว
อือฮึ
ปีนี้สาระสำคัญที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเสียงแคนเสียงแคนที่มีคนเขาถามหา
ค่ะว่าหายไปไหน
อืม
ใช่เสียงแคนที่เราพูดถึงเราไม่ได้พูดถึงหมอลำเท่านั้นเสียงแคนที่ว่านี่คือดนตรี
ครับ
ดนตรีของความเป็นแคนเนี่ยจริงๆแล้วสามารถเล่นได้กับดนตรีทุกชาติ
ค่ะ
อืม
ดังนั้นที่เราเตรียมการได้ก็คือแคนปะทะกับวงวงดนตรีที่อาจจะเป็นนานาประเทศ
อือฮึ
เช่นปะทะกับยุโรปอเมริกา
อืม
อืม
หรือปะทะกับกับประเทศในเอเชียด้วยกัน
อืม ครับ
นะฮะอย่างนี้เป็นต้น
อืม
แล้วก็จะมีกิจกรรมที่ที่สนุกสนานโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีการปรับวัน เดิมทีงานสงกรานต์ของเราเนี่ยจะเริ่ม แปดถึงสิบห้า เมษายน
ค่ะ
ครับ
แต่ปีนี้เนี่ยสองพื้นที่นี่แยกกันชัดเจน
อืม
เทศกาลดอกคูณเสียงแคนเริ่ม ห้าถึงสิบสอง เมษายนที่บึงแก่นนคร
ค่ะ
เป็นพื้นที่วัฒนธรรมประเพณีนะครับที่ที่กลมกลืนกับความสนุกสนานในรูปแบบของคนอีสาน
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วก็ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ถนนข้าวเหนียว
อือฮึ
นะฮะ
อืม
ดังนั้นสองพื้นที่สองกิจกรรมเนี่ยคนละสไตล์
ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นที่ถนนข้าวเหนียวก็เป็นวัฒนธรรมร่วมสมัย
ครับ
อือฮึ
สนุกสนานได้อย่างเต็มที่
อืม
ค่ะ
นะฮะแล้วก็เล่นคลื่นมนุษย์กัน
ครับ
แล้วก็จะมีที่เด็ดอีกมากมายที่เราค่อยๆจะค่อยๆเผยออกมา
อืม ค่ะ
อืม
แต่ขณะก็เตรียมงานอีกแล้วนะครับกลางปีก็จะมีงานเทศกาลขอนแก่นแดนศิลปะ
อ
อือฮึ
นะฮะก็จะ
ในช่วงเดือน
ืม
มีการ
ไหนคะ
ก็ประมาณน่าจะกรกฎาถึงกันยา
อ
ในช่วงเวลานั้น
อืม
ืม
ค่ะ
ซึ่งเราก็ไปเชื่อมกับคณะศิลปกรรมมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ครับ
ค่ะ
ซึ่งทางท่านคณบดีและทีมงานก็กำลังระดมสมองกัน
อือฮึ
ว่าการจัดงานศิลปะในเมืองขอนแก่นเนี่ยเรากำลังพูดถึงอะไร
ค่ะ
นะฮะจะมีรูปแบบงานศิลปะอะไรบ้างฝันที่เราวางเอาไว้เราก็อยากจะให้ขอนแก่นอาจจะมีถวัลย์ดัชนีณขอนแก่น
อืม
อืม
อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ณขอนแก่นแบบนี้เป็นต้นเ
อืม อืม
ค่ะ
พราะเขามีพื้นที่ดีในการแสดงผลงานแต่มากกว่านั้นเราอยากให้คนเขาเห็นคนขอนแก่นเป็นคนที่อ่อนโยน
ใช่ค่ะ อืม
เมืองขอนแก่นเป็นเมืองแห่งความเป็นเมืองที่มีอารยะอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ เมืองใดมีศิลปะย่อมจะมี
อืม
ใช่
อารยะนะคะ
แล้วคนแล้วคนก็จะมีวิธีคิดในเชิงลึกซึ้ง
อือฮึ
นะครับในการพินิจพิจารณาอะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็ยังจะมีในส่วนของพอค่อนเข้าไปปลายปี
ครับ
ก็จะร่วมกับจังหวัดในการจัดเทศกาลไหม
อ๋องาน
แล้วก็
อืม
ไหม
จะมีไปบูมงานบิ๊กไบค์ร่วมกับ
ค่ะ
อืม
สมาคมธุรกิจท่องเที่ยว
อือฮึ
นะฮะ
อืม
แล้วก็ในส่วนเทศบาลเองเนี่ยที่เราเตรียมจัดงานใหญ่ไว้ก็คือมหัศจรรย์มหัศจรรย์พันไม้นานาชาติ
ครับ
อืม
มหัศจรรย์พันไม้นานาชาติ
อันนี้ต้องจัดช่วงหน้าหนาวใช่ไหม
อืม
จัดช่วงหน้าหนาว
คะ
ยี่สิบธันวาถึง
อือฮึ
ห้า มกรา
อ๋อ
นะฮะ
อืม
ทั้งคาร์เนชั่นลิลลี่ทิวลิปท่านได้เห็นแน่ที่ขอนแก่น
อืม
อืม
นะครับรับรองว่าอลังการไม่แพ้ที่ใดในประเทศไทย
ไม่ต้องขับรถถ่อไปถึงเชียงใหม่
ใช่
ให้
บน
อือฮึ
เหนื่อย
ความเป็นจริงขอนแก่นไม่ได้กันดารอีสานไม่ได้กันดารอย่างที่ภาพที่เขาเข้าใจ
อืม
ค่ะ
นะครับมันยังมีความอุดมสมบูรณ์มีความสวยสดงดงามที่จะนำเสนอสิ่งเหล่านี้
อืม ครับ
ค่ะ
ดังนั้นกิจกรรมเหล่านี้ก็จะตลอดทั้งปี
หลาย
อ่า
ตลอดทั้งปี
คนตั้งคำถามมาเหมือนกัน
ฮะ
เอ่อเราทำกิจกรรมเหล่านี้เพราะว่าเราเป็นเมืองที่ไม่มีแหล่งท่องเที่ยวด้วยหรือเปล่าครับท่านนายก
อืม คงจะอย่างนี้ฮะคือแหล่งท่องเที่ยวเราก็มีฮะภูเขาก็มีน้ำก็มีแต่ภูเขาและน้ำเราไม่โดดเด่นเหมือนเมืองที่เขาเขามีจุดขาย
อืม อืม อืม
ดังนั้นดังนั้นจุดขายที่โดดเด่นที่ว่านี่เราก็ยอมรับความเป็นจริง
ครับ
เราก็มามาคือคือดึงคนมาเที่ยวเมืองขอนแก่นเพื่อจะส่งต่อไปยังสถานที่ท่องเที่ยว
เขาบอกว่าเราเป็นเป็น เป็นเวกัสอะเราชอบแสงสีเขาบอกคนขอนแก่นชอบแสงสีให้แสงสี
คือบนความบนความเป็นจริงเนี่ยถ้าถ้าพูดภาษาที่เรากำลังดำเนินการและหาแบรนด์ของขอนแก่น
ฮะ
เราพยายามสร้างแบรนด์ก็คือเป็นฐานที่มั่นทางวัฒนธรรมร่วมสมัย
อืม
ดังนั้นการเป็นฐานที่มั่นทางวัฒนธรรมร่วมสมัยไม่ได้แปลเป็นเมืองแห่งแสงสี
อืม
ถ้าสังเกตในการประดับตกแต่งเมืองเนี่ยเราจะมีกลิ่นอายของความเป็นอีสาน
ครับ
แต่เป็นอีสานที่ไม่ตกยุค
ค่ะ
อืม
ถูกไหมฮะยกตัวอย่างเช่นประตูเมืองที่เราออกแบบมาเนี่ยจะดูจะดูสมัยไหนยุคใดก็ตามทีจะมีความร่วมสมัยอยู่เสมอ
ครับ
อือฮึ
เรามีเสาไฟฟ้าซึ่งเอาสายเคเบิลลงใต้ดิน
ครับ
หอยสังสีโหสินไซเหล่านี้
ค่ะ
อืม
มันก็มีความร่วมสมัยอยู่เสมอและก็มีเสน่ห์ของตัวมันเอง
ครับ
อืม
อืม
การออกแบบป้ายชื่อชุมชนนะฮะเหล่านี้เป็นต้นจะเห็นว่ามันจะมีกลิ่นอายบางสิ่งบางอย่างของความร่วมสมัย
ครับ
อืม
ถ้าพูดภาษาอังกฤษก็คือ City of Lifestyle
อื
ค่ะ
ถูกไหมฮะมันมีมันมีความหลากหลายมาก
ม
ใช่ค่ะ
แล้วชัดเจนอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งทุกคนรับรู้คือเด็กขอนแก่นเราเนี่ยมีศักยภาพสูงมาก
ครับ
อืม
อืม
ดังนั้นเราไม่ได้บอกว่าเราเน้นแสงสีแต่บังเอิญในช่วงเทศกาลงานที่เราจับขึ้นมาเนี่ยบางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องของแสงสี
ค่ะ
ครับ
แต่พอเข้าไปสู่งานสงกรานต์ประเพณีวัฒนธรรมเราก็มีเนื้อหาดีๆเทศกาลออกพรรษาเนี่ยยิ่งแล้วเลยในส่วนของวัฒนธรรมของเราเนี่ย
อืม ครับ
อือฮึ
เราก็วัฒนธรรมจ๋าเหมือนกัน
ใช่ค่ะงาน
อืม
นะครับ
ใต้ประทีปโคมไฟ
ห้า
นะคะทีนี้สงสัยว่า
ห้า
งานขอนแก่น Love Music Festival เนี่ยเราจะจัดปีนี้ปีเดียวเหรอคะหรือว่าตั้งเป็นอีเวนต์ประจำเราจะจัดตลอด
เราเราตั้งใจให้จัดทุกปี
อืม
ตั้งใจให้จัดทุกปีก็คือแต่ละเมืองใหญ่เนี่ยเขาพูดถึงเทศกาลดนตรีของตัวเอง
อืม
ค่ะ
อืม
พัทยาก็มีห
อ่
ครับ
ัวหินก็มีเขาใหญ่ก็มี
า ค่ะ อือฮึ
ครับ
กรุงเทพนี่ไม่ต้องพูดถึง
อืม
ดังนั้นในภาคอีสานต้องเหนือจากเขาใหญ่ที่เขาพูดถึงนะซึ่งส่วนใหญ่ไม่ใช่คนในพื้นที่จัด
ค่ะ
ครับ
แต่ว่างานของขอนแก่น Music Festival ของเราทั้งทีก็คือขอนแก่นจัดเอง
อืม
อืม
จัดโดยเข้าใจวิธีคิดของคนขอนแก่น
ครับ
นะฮะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดงานแต่ละครั้งจะสังเกตเรามีจะมีสอดแทรกเนื้อหาดีๆอยู่เสมอ
ครับ
นะครับโดยที่คนที่รับนี่ไม่รู้สึกว่าโดนยัดเยียดนะ
อืม
อืม
ฮะนั่นก็คือความตั้งใจ
ครับ
นะฮะ
ท่านนายกครับงานนี้ของมึนเมาก็ยังเป็นสิ่งที่ต้องห้ามในงานเหมือนเหมือนทุกครั้ง
โดยเฉพาะมันอยู่ในสวนสาธารณะ
อืม
ในสวนสาธารณะนี่ห้ามจำหน่ายอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อยู่แล้ว
ครับ
นะฮะ
ปีใหม่ก็ได้รับความร่วมมือดีจากแม่ค้าพ่อค้าด้วยใช่ไหม
ปีปีใหม่ถึงแม้เขาจะมีการขายเท่าที่เราตรวจสอบก็ว่าขายในพื้นที่เอกชน
อืม
ก็ไม่ไม่ไม่ลุกล้ำมาพื้นที่สาธารณะ
ครับ
นะฮะ
ส่วนหนึ่งเพราะเรามีป้ายว่ามี ซี ซี ที วี จับคุณอยู่นะ <laughs> ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่
อืม
ไอ้นั่นเน้นเน้นความปลอดภัยเลย
ใช่ครับ
นะฮะฮะ
ค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็ฟังกันมานะคะ ก็คงจะทราบว่าเราจะจัดงานนะคะทางเทศบาลจะจัดงานขอนแก่น
อืม
Love Music Festival เนี่ย
ครับ
ครับ
ที่บริเวณสวนประตูเมือง
ฮะ
ต้องเจาะจงนิดหนึ่งสวนประตูเมืองตรงไหน หมาย หมายหมายถึงว่าพื้นที่
สวนประตูเมืองก็คือเป็นสี่แยกจุดตัดระหว่างถนนมิตรภาพกับถนนศรีจันทร์
ค่ะ
อืม
ถ้าเป็นบ้านเราเข้าใจก็คือปากทางถนนข้าวเหนียว
ครับ
อือฮึ
อยู่ตรงข้ามเซ็นทรัลพลาซ่า
ค่ะ
อืม
นะฮะซึ่งสวนประตูเมืองเราก็กลับมาประดับตกแต่งสวนเรืองแสง
ครับ
เพื่อรองรับทั้งเทศกาลตรุษจีนเทศกาลวาเลนไทน์แล้วก็
ค่ะ
ครับ
รองรับ Love Music Festival ของเรา
ค่ะ
อืม
นะครับซึ่งก็อลังการมาก
ครับ
อือฮึจุดที่จะใช้เป็นเวทีคอนเสิร์ตนี่อยู่ตรงไหนอะคะ
นะฮะ ก็คือถัดจากสวนเรืองแสงเข้าไป
อื
พื้นที่
อืม
ม
สวนประตูเมืองเรามีทั้งหมด ยี่สิบ ไร่
ครับ
ค่ะ
พื้นที่ด้านในที่เตรียมเอาไว้เนี่ยเป็นบรรยากาศแบบสบายๆเดิมทีที่ที่คาดการณ์กันก็คือนั่งสนามหญ้า
อืม
ฟังเพลงฉากเวทีที่ตกแต่งบรรยากาศเหมือนอยู่ในบ้าน
อืม อืม
เป็นอารมณ์ที่ชิลๆ
อืม ค่ะ
อืม
ตามประสาวัยรุ่นแต่
ครับ
อืม
ถ้ามากันเยอะมากอาจจะไม่มีพื้นที่ให้นั่งก็ได้
อืม
อืม
ถูกไหมล่ะแต่อย่างที่สุดก็คือต้องมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้
น่าจะเป็นตรงที่ เป็นสวนสุขภาพที่เด็กเล่นไดโนเสาร์ตรงนั้น
ใช่ฮะที่มีที่มีสนามเด็กเล่นตรงนั้น
อ่าโอ้ ตรงนั้นเหมาะมากนะคะสวยมาก
นะฮะ ฮะฮะ ฮะ
ค่ะ
ศิลปินครับท่านนายกศิลปิน
ศิลปินก็คัดแต่เบอร์ที่เป็นเป็นเป็นเบอร์ในดวงใจอะฮะ
ดวง
อืม
ของกลุ่ม
ดวงใจของท่านนายก
คงไม่ใช่ผมอะฮะเพราะแรกๆตอนที่ผมรู้จักชื่อศิลปินนี่ผมสารภาพเลยผมไม่รู้จักเขา
ดูดูดู
อืม
แต่หลังจากพอรู้จักชื่อเบอร์ศิลปินก็ต้องไปพยายามฟังเพลง
ดูจาก
อ่า
ฮะ
ที่มามาแถลงข่าวใช่ไหมท่านนายกรู้สึกว่าจะเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่เพลงรักทั้งนั้น
ฮะฮะ ใช่
คุณฟอร์ดอย่างเงี้ยรู้จัก
เลยใช่ไหมฮะ
ฮ
นะคะ
อืม
ะฟอร์ดรู้จักสุเมธรู้จัก
อ่า ค่ะ
ครับ
อินบูโดกันก็แอบร่วมสมัย
อินบูโดกัน
เออ
ค่ะ
เล็กๆแต่ว่าพออีกสี่เบอร์ไม่ว่าจะเป็นนิวจิ๋ว
เออ
สครับ อ่า
สครับรูม สามสิบเก้า
พี โอ
อ๋อแล้วก็
พีโอ พี
พี
พี โอ พี แล้วพอจำเนียนรู้จัก
อ่ารู้จักนะคะ
อืมครับ
ถูกไหมฮะแต่ที่เราเช็คเช็คเช็คเอ่อเสียงการตอบรับจากกลุ่มแฟนเพลง
อือฮึ
ครับ
ทุกคนดูเหมือนจะกรี๊ดสลบเลยดูเหมือนจะชื่นชอบมาก
อืม ครับ
ค่ะ
จริงๆเรามีเบอร์ใหญ่ๆอีกหลายเบอร์ซึ่งเราก็ประสานเนื่องจากว่าขับเคลื่อนช้าไปนิดหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
แล้วก็บังเอิญช่วงเทศกาลแห่งความรักเขาก็คิวเต็มกันหมด
จองตัวกันไว้หมดแล้ว
อืม
แต่ปีหน้าน่าจะ full team กว่านี้
อืม
อืมนะ
นะฮะ
ท่านนายกจะร้องเพลงรักสักกี่เพลงครับบนเวทีในครั้ง
คะก็น่าสนใจ
ปกติผมร้องเป็นอยู่เพลงเดียว
นี้ฮะ
นะฮะ
เพลงอะไรคะทิ้งรักลงแม่น้ำ
ของอินโบโดกัน ไม่ฮะของอินโบโดกัน
อืม
ขอให้เหมือนเดิม
ขอให้เหมือนเดิม
แต่
อ๋อ
นะฮะ
ว่าเป็นเป็นเป็นการร้องเฉพาะหมู่คนภายใน
ค่ะ
ร้องสาธารณะกลัวพลาด
อืม ไม่เป็นไรครับ
นะฮะแล้วงานนั้นถ้าผมไปร้องผมกลัวงานล่ม
ก็ไป featuring
เดี๋ยวคนเขาจะกลับบ้านนั้นไม่ใช่บรรยากาศ
คาดหวังท่านนายกคาดหวังแค่ไหนเรื่องคอนเสิร์ต
ก็ผมคาดหวังว่าคนเขาจะมามาชมงานเยอะ
อืม
อืม
ก็คือหลักหมื่นแน่ๆ
ครับ
หลักหมื่นแน่ๆตามที่เราตั้งเป้าเอาไว้
ครับ
นะครับแต่ประเด็นก็คือทำอย่างไรคนที่เข้ามาในงานแล้วไม่ใช่มุ่งตรงไปเพียงเพียงเพื่อจะไปฟังดนตรี
ค่ะ
อืม
พื้นที่เราดีที่เราดีที่สุดที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเราจัดเอาไว้ให้ Secret of Love
อือฮึ
ครับ
เป็นพื้นที่ที่จะนำเสนอแก่นสารสาระดีๆของความรัก
ค่ะ
อืม
ถูกไหมฮะเราอยากจะให้เขาได้ผ่านซุ้มเนี้ยถ้า
ครับผม
อืม
คุณเข้าไปในบูธเราจะมีทั้งหมดสี่บูธที่เป็น Secret of Love
ครับ
ค่ะ
ถ้าคุณเข้าครบทั้งสี่บูธก็จะมีคูปองให้
อืม
ครับ
แล้วก็คูปองที่ว่านี่เป็นแลกของที่ระลึกจากศิลปินที่เราเตรียมไว้ให้
อืม
อืม
หนึ่งเดียวในโลก
ครับ
ค่ะ
แน่นอนว่าหนึ่งเดียวครับเพราะเทศบาลสั่งทำเอง ไม่มีใครสั่งทำ
<laughs>
ค่ะอืม
นะฮะ ดังนั้นก็จะได้ของที่ระลึกดีๆติดตัวกลับไป
ครับ
ค่ะน่าสนใจมากนะคะ
นะครับ
เดี๋ยวให้ท่านนายกเชิญชวนแฟน
ฮะ ครับ
อืม
รายการ KTV มีหมื่นกว่าคนนะ
อ่า
อืม
คะ หมื่นกว่าครอบครัวเชิญค่ะ
หมื่นกว่าหลังคาเรือน
ครับ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
เชิญครับ
ก็อยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่า ถ้า ถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้าใจ
อือฮึ
อย่างน้อยลูกหลานเนี่ยแทนที่ในอดีตที่ผ่านมาพอถึงวันวาเลนไทน์เนี่ยเขาอยากจะไปรวมกันเป็นคู่เป็นคู่
ครับ
งานนี้ให้เขาไปกับเพื่อนๆ
ค่ะ
เพื่อนๆจะเตือนสติซึ่งกันและกัน
ครับ
และในพื้นที่ของเราซึ่งเป็นงานเทศกาลดนตรีดีๆเนี่ยเราก็มีกิจกรรมดีๆที่คอยที่คอยบอกกล่าว
อืม ค่ะ
แล้วก็ให้เล่าเรื่องราวที่ดีๆให้เขาได้ฟังกัน ทำอย่างไรรักอย่างไรจึงเป็นรักที่ฉลาด
ค่ะ
รักอย่างไรจึงเป็นรักที่ปลอดภัยนะฮะมากกว่านั้นก็คือไปไปกันทั้งครอบครัวนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าดนตรีที่เราเตรียมมาไว้ให้เนื้อหาสาระของดนตรี พูดถึงความรักในครอบครัว
อืม
ความรักของพี่น้อง ความรักของคนในชาติ
ครับ
ความรักของหนุ่มสาวก็มี
อืม ครับ
แล้วก็อยากจะเห็นพ่อแม่ลูกไปอยู่แล้วก็ไปสัมผัส บางครั้งคุณพ่อคุณแม่คุยแต่กับลูกอย่างเดียว
ค่ะ
โอกาสที่จะฟังเพื่อนของลูกคุยกับลูกตัวเองนี่ยากนะฮะ
อืม
อืม
ลองไปฟังว่าลูกเราคุยกับเพื่อนของเขาเนี่ยอย่างไรแล้วท่านจะเข้าใจวิธีคิดของลูก
อืม
การที่การที่เรามองว่าเราคนเราไวแล้วคุยคนละภาษา แต่พอความเป็นจริงถ้ามีเวลาให้กับเขาเนี่ยเราเข้าใจวิธีคิดของเขา แล้ว
ค่ะ
อืม
ท่านจะรักลูกของท่านมากขึ้น
ครับ
อืม
นะฮะดังนั้นวัน สิบสี่ กุมภาเนี่ยซึ่งขอนแก่น Love Music Festival ที่สวนประตูเมือง
ครับ
เป็นโอกาสอันดีครับที่ครอบครัวควรจะไปอยู่รวมกัน
อืม
ครับ
ที่สวนประตูเมือง แล้วงานนี้ก็ชมฟรีด้วย ก็อยากจะเรียนเชิญทุกครอบครัวที่มีความรักครับ
อืม ครับ
ค่ะ
นะฮะ
ผม
ก็น่าสนใจนะคะ
อ่า
ครับ
สิบสี่ กุมภาพันธ์ ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป
บ่ายสี่โมงถึงตีสองเลยฮะ
อืม
ค่ะ บ่ายสี่โมงถึงตีสองนะคะไป
ห้า
ครับ
เริ่มต้นเรียนรู้เรื่องความรักนะคะ พร้อมกันทั้งครอบครัวนะคะ
อืม
มีความรักทุกรูปแบบรอไว้ให้เราไปเรียนรู้ที่ลานแห่งรักนะคะ
ครับ
ครับ
ขอนแก่น Love Music Festival แดนดนตรีรัก สองพันสิบสาม
อ่า
นะคะ ที่ขอนแก่น ที่เทศบาลนครขอนแก่น พร้อมกับเครือข่ายร่วมจัดให้
ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น
ค่ะ
อืม
นะครับอ่า
แล้วก็จังหวัดขอนแก่นร่วมจัดให้นะคะ
อ่า
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีของเรานะคะ คุณธีรศักดิ์ทีฆายุพันธ์ที่เอาโปรเจกต์ดีๆ เอาเรื่องดีๆมาบอกเล่าอีกแล้ว
ครับผม
นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผม ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ